สวัสดีครับนะครับอยู่กับผมนะครับเซลล์ต้นที่คูโบต้าบ้านดุงเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมีโอกาสต้อนรับลูกค้านะครับ มาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาดู แอล สี่สิบ มือสองนะครับ วันนี้ก็มาเจอนะครับ ของสวยๆอีกแล้วครับนี่ครับ ตองเอเลยนะครับคันนี้นะครับ รถปีหกเจ็ดนะครับ ใช้งานเก้าสิบสองชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ปล่อยมาได้ไงครับ สวยขนาดนี้นะครับ ไม่รอดนะครับ ไม่รอดแน่นอนคันนี้นะครับ ลูกค้าทดลองขับแล้วนะครับ ชอบนะครับ คันนี้นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกเจ็ดนะครับ ลูกค้าที่สนใจอยากได้รถ แอล สี่สิบ มือสองนะครับ สภาพสวยนางฟ้าพิเศษแบบนี้นะครับ โทรสอบถามเซลต้นได้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม แปดหกแปดสอง นะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับ แอดไลน์เบอร์โทรได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม แปดหกแปดสอง นะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าก็ ติดจองมัดจำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี มือสองปีหกเจ็ดนะครับ เก้าสิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ โทรเลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม แปดหกแปดสอง เซลล์ต้นคูโบต้าบ้านดุง สวัสดีครับ